สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ กับวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ตามระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 กับหลายๆ คำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อยว่าจะเริ่มยืนยันสิทธิ์ได้ในช่วงไหนนะจ๊ะค่ะ ท่านหนึ่งค่ะ ส่งวันเดือนปีเกิดมา เกิดวันที่ 28 เมษายน 2508 28 เมษายน 2508 สามารถที่จะไปยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน ท่านสามารถที่จะไปยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม 2567 สะดวกช่วงไหนไปช่วงนั้น ไปยืนยันสิทธิ์ที่ไหน ไปยืนยันสิทธิ์ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร บัญชีธนาคารที่เป็นชื่อของผู้มีสิทธิ์ที่เป็นชื่อของท่านค่ะ ได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่บัญชีมีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอน บัญชีที่เป็นปัจจุบันนะจ๊ะ บัญชีที่เคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่เป็นปัจจุบัน เลือกเอาบัญชีใดบัญชีหนึ่งค่ะ บางท่านไม่ทราบว่าบัญชีของตัวเองโดนปิด อย่างที่ตัวอย่างก็คือเกิดขึ้นที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่นะคะ ท่านไม่ทราบว่าบัญชีท่านโดนปิดนะจ๊ะ ค่ะ ท่านก็เอามาขึ้นทะเบียน ลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นนะคะ ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้ โอนไม่สำเร็จ ท่านไม่เสียสิทธิ์ แต่ท่านจะเสียเวลาค่ะ ต้องมาเปิดบัญชีใหม่แล้วส่งให้กับทางพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะ ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนใหม่ค่ะ ก็ไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลา ผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียเวลาสิทธิ์ของท่านค่ะ สิทธิ์ของท่านควรจะได้รับในเดือนที่ท่านมีสิทธิ์นั้นเลยนะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา 28 เมษายน 2508 ค่ะ ตามที่ได้นำเรียนแจ้งไปแล้ว ก็คือท่านสามารถไปยืนยันสิทธิ์ค่ะ ได้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม 67 สะดวกช่วงไหนให้ไปช่วงนั้น ไม่สามารถที่จะไปด้วยตนเองได้ใช้หนังสือมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะจ๊ะหรือจะซื้อ เป็นใบมอบอำนาจทั่วไปหนังสือมอบอำนาจทั่วไปตามร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์ก็ได้นะคะราคาไม่แพงเซ็นลงนามตรงผู้มอบอำนาจส่วนผู้รับมอบอำนาจค่ะให้ใครก็ได้ที่อยู่ทางบ้านที่สะดวกนะคะไปยืนยันสิทธิ์แทนตัวท่านเองเอกสารหลักฐานถ้าไม่สามารถที่จะไปด้วยตนเองได้หนังสือมอบอำนาจลงนามตรงผู้มอบอำนาจพร้อมเอกสารหลักฐานสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารของท่านเองนะจ๊ะเซ็นให้เหมือนกันส่งไปรษณีย์ค่ะแล้วส่งไปทางบ้านที่ให้ใครก็ได้ที่ไป ยืนยันสิทธิ์แทนท่านได้นะจ๊ะค่ะก็ตามห้วงเวลาที่ผอ.น้อยได้นำเรียนไปแล้วนะจ๊ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะ ส่งวันเดือนปีเกิดมาใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ